สวัสดีครับคุณพ่อครับ อยากทราบว่า คนเรา จะสามารถดำเนินชีวิตของเรา ในแต่ละวันแต่ละวัน ให้เป็นชีวิตประเสริฐสุดได้อย่างไรครับ
ต้องขอให้ท่านผู้ฟังโปรดดูรูปไปด้วยนะ อันเนี้ยลูกสาวเขาไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตสวยมากเลย พระพุทธเจ้า ตรัสโปรดอาฬวกยักษ์นะ โปรดอาฬวกยักษ์เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะไม่มีชีวิตที่ตกต่ำ แม้จะเป็นขอทานนะ หรือว่าเก็บขยะ หรือว่าอาชีพที่ ใครก็ คิดว่าต่ำต้อยอะไรเนี่ยนะ เนี่ยมีข้าวกินวันๆหนึ่งไม่ใช่ชีวิตที่แย่นะ เป็นชีวิตประเสริฐแม้ขอทานโลกเรือนเนี่ย ใช่ไหมสุปพุทธกุฏฐิไปอ่านพระไตรปิฎก ชีวิตประเสริฐเป็นอย่างไรล่ะเนี่ยอาฬวกยักษ์กราบทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส เป็นอยู่ชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐสุด นี่นะ อาฬวกสูตรพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏ เล่มที่25หน้า424ใช่ไหม ข้อ841ถ้าหากว่าคนแล้วไม่เจอก็รีวายมาแล้วก็ ข้อความก็ไม่ได้หายไปไหนก็จะซ้ำข้อ841เนี่ยตรัสกับอาฬวกยักษ์ในอาฬวกสูตรนะ ชีวิตของผู้ที่เป็นอยู่ด้วยปัญญาประเสริฐสุด นะภาษาบาลี ปัญญานัตถิอาชายโต เห็นไหมปัญญานัตถิอาชายปัญญาย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่พินิจ พินิจคือพิจารณา ย่อมาจากโยนิโสมนสิกาละ ถ้าไม่พิจารณารูปนามจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยะบุคคลไม่ได้ อันนี้คือว่า ประถมเสขสูตร กดมือถืออีกเช่นเคยปฐมเสขสูตรผู้พูดไม่ได้พูดเอาเองพูดตามพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้น ผู้ที่มีปัญญานี่ยังไงอะขณะนี้ เรากำลังได้ยินเสียงใช่ไหมเสียงชัด เราก็พิจารณาลงไป เสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วเรากำลังเข้าใจคำ ที่ผู้พูดกำลังพูดนี่เราก็พิจารณาลงไป เข้าใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เรากำลัง ถือ iPad หรือมือถือ นะ ฟังเรื่องนี้อยู่ ใน YouTube เนี่ย เราก็พิจารณาลงไป ไม่ใช่ว่าจับ iPad หรือจับมือถือนี่ผิดนะ จับไม่ได้จับได้เพียงแข็ง รู้ว่าเป็น iPad หรือมือถือนี่ทางใจ รูปนามทางกาย คือกายะ วิญญาณวิถีจิตได้ดับไปแล้ว มาเกิดต่อทางใจ เกิด มโนวิญญาณวิถีจิตมีจำและคิดจึงรู้ทางใจ ว่าไอ้แข็งที่เราจับอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรเราก็พิจารณาลงไป มือจับอยู่เนี่ยขณะนี้หรือนั่งอยู่กายสัมผัสพื้น พิจารณาลงไปแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ กล่าวแล้วกล่าวอีกว่าเป็นข้อปฏิบัติถูกต้อง นะถูกต้องตามจุลสัจจกสูตร กดมือถืออีกเช่นเคยจุลสัจจกสูตรพระไตรปิฎกภาษาไทย เล่ม19หน้า84ข้อ401และที่ตรัส กับ ปริพาชกวัชโคตในโมคคัลลา นสูตรตถาคต พิจารณารูปนาม ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรานะแล้วรูปนามนั่นก็เกิดดับอยู่แล้วจึงตรัสรู้ แล้วเลิกวิธีปฏิบัติอื่นทั้งหมดไม่มีประโยชน์ ตรัส ดุจบุคคลผู้ทอเรือบนบก กฎพระไตรปิฎกภาษาไทยตโปกรรมสูตร เนี่ยในพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่มที่25หน้า2เพราะฉะนั้นให้เราปฏิบัติผิดมามากไปนั่งให้เมื่อยแล้วจะเห็นทุกข์ไม่ใช่คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ ทรงเลิกแล้ว บุตรดุจทอเรือบนบกไม่มีประโยชน์แต่เราก็เอา สิ่งที่พระองค์ ทรงเลิกแล้วมาปฏิบัตินี่เราโง่หรือเปล่าและตรัสใน มหานามสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรคตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยเล่มที่31หน้า364ข้อ1594จำไว้ให้ดีนะเพื่อนชาวพุทธทั้งหลาย นี่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ต้องเห็นรูปนามเกิดดับ จึงจะชื่อว่ามีปัญญา เนี่ยเห็นไหม หายใจเข้าโพธหายใจออกโท แล้วพิจารณาอะไรอ่ะ รูปนามอะไรเกิดดับไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าเธอจง ท่องชื่อเราตถาคตว่าพุทโธพุทโธพุทโธเถิด กล่าวตูพระตถาคต ดัดแปลงพระธรรมคำตรัสสอนด้วยพยัญชนะปฏิรูป บาปมาก ขุดตนเองด้วยและทำลายพระพุทธศาสนานี้ด้วยคือพระธรรมคำตรัสสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหายใจเข้า หายใจเข้าไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับหายใจออกไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง ต้องเห็นเกิดดับจึงจะชื่อว่าสั่งสมปัญญา เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนชาวพุทธ จงมีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงคืออจลศรัทธา ออ่างจอจานลอลิงอ่านว่าอจลศรัทธา ศรัทธาตั้งมั่นเด็ดเดี่ยวไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน พิจารณารูปนาม ทั้งกลางวันกลางคืน ทำที่พึ่งแก่ตน ประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไหม้ศีรษะนี่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ตรัสไว้ในเผนปิณฑสูตร เห็นไหม เราอาจจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ความตายของเรามีมากหนอเมื่อวานนี้ก็ คานคอนกรีต หล่นลงมาทับคนงาน เสียชีวิตเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราปฏิบัติ ตามพระธรรมคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราจะแคล้วคลาด ธัมโมหเวรคติ ธรรมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ว่าจะขับรถไปไหน พิจารณารูปนามตลอดเจอใครก็แบ่งบุญและแผ่เมตตา สำทับเปรี้ยงลงไปทั้งแบ่งบุญและเมตตาก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับอานิสงส์เมตตา กดมือถือเมตตาสูตร11ประการ เทวดารักษา ไฟยาพิษ และสัตราก็ไม่อาจกล้ำกลายได้เราก็รอดสิทีเนี้ยเทวดารักษาแล้วใครจะมาทำอะไรได้นี่ ขอให้เพื่อนชาวพุทธ จงมั่นคงในพระไตรปิฎกคำตรัสสอน ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนี้แล